สวยมากไหมคะทุกคน เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ เบสดีมากทุกคน คือไม่ได้เจอลำโพงแบบนี้มานานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน เย้ ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยบุ๋มก็มีอุปกรณ์เกมมิ่งนะคะจากทาง Signo เนี่ยทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันนะคะ จะมาทำการรีวิวทุกคนดูกัน นั่นก็คือจะเป็นหูฟังตัวนี้นะคะ เป็นหูฟังรุ่น เอช พี แปดสามสอง ดับเบิลยู Striker นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยบุ๋มเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นในรุ่นสีดำนะ อันนี้ก็คือในรุ่นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวแบบคร่าวๆให้ทุกคนดูด้วย แล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นลำโพงค่ะทุกคนสำหรับลำโพงตัวนี้นะคะ ก็มีชื่อรุ่นว่า sb หกหนึ่งศูนย์ ENRIKO นะคะ นี่เลยก็เป็นลำโพงที่แบบว่ามีไฟ อาร์ จี บี วิบวับมันเองนะคะ ก็มาดูกันดีกว่านะคะว่าสองตัวนี้เนี่ยมันจะดียังไง เดี๋ยวก่อนอื่นเลยบุ๋มขออนุญาตแกะเจ้าตัวนี้สดๆกันเลยแล้วกันนะคะ คือแบบจริงๆก็ทำคลิปไปแล้วรอบนึงอะเนาะมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะคะ สเปคก็เหมือนเหมือนกันกับตัวที่บุ๋มเคยรีวิวไปแล้วนะคะทุกคน ใครที่อยากจะดูคลิปรีวิวเต็มๆเนี่ยสามารถกดที่ตัว ไอ ด้านบนได้เลยนะคะ ไปกันแบบรวดเร็วเพราะว่าเคยทำคลิปไว้แล้ว ปึ๊บ อ่า เปิดเข้ามาเจอถุงสีขาวนะคะ นี่ค่ะทุกคน น้องก็อยู่ในถุงแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็เอาออกมาบอกเลยนะคะว่าสีนี้สวยมากนะคะทุกคนใครที่แบบชอบอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์สีขาวเนี่ยบุ๋มว่าตัวนี้ที่สุดแล้วนะคะ ต่อไปภายในกล่องนะคะก็จะมีสติกเกอร์ Signo นะคะนี่เลย แล้วก็จะมีใบรับประกันนะคะที่สามารถเขียนส่งไปได้นั่นเองนะ ก็รับประกันทั้งหมด สอง ปีด้วยนะคะสำหรับหูฟังตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาของน้องเขาดีกว่านะคะ ว่าน้องเขาสวยขึ้นแค่ไหนกัน นี่เป็นยังไงคะทุกคน คือแบบเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็พวกโฟมต่างๆเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะวิมันสวยมากเลยอะทุกคน เอาจริงปะสวยมากเลยอะด้วยความแบบเป็นสีขาวด้วยเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์นะคะ นี่ไมค์ตัวนี้ไม่สามารถถอดออกได้นะคะ แล้วก็มีแบบสีแดงๆเป็นสัญลักษณ์นิดนึงนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะรุ่นนี้เนี่ยจะมีสิ่งนี้ก็คือจะเป็นเหมือนรีโมทนะคะ ก็คือให้เราแบบสามารถเพิ่มลดเสียงได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีปิดไมค์กับเปิดปิดไฟด้วยนั่นเองนะคะ นี่เลยต่อไปก็เป็นหัว ยู เอส บี ทั่วไปค่ะ นี่เลยเป็นสีเทานะสำหรับสายสายยาวมาก ต่อไปนะคะหูฟังตัวนี้ก็สามารถยืดหดได้ฟึบเห็นไหมเฮ้ย เจ๋ง ใครที่แบบกลัวว่าจะไม่พอดีหูก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็โฟมตรงนี้เนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับที่กำลังพอดีนะคะทุกคนนุ่มแบบนุ่มมากเลย ใส่ไม่มีทางเจ็บหัวแน่นอน โอเคเดี๋ยวบุ๋มขอเอาตัวนี้วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะเจ้าตัวลำโพงกันบ้างดีกว่า มาค่ะทุกคนมาดูกันว่าในนี้จะมีอะไรบ้าง มาก็เปิดออกมาแบบนี้นะคะ นี่เลย เจอน้องเขานอนอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เราจะทำการเอาออกมาเลย นี่ค่ะทุกคนเอาออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็คือมันอยู่ในแบบว่าโฟมกันกระแทกอยู่นะคะ ก็ถอดออกทั้งสองข้าง นี่ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง ต่อไปนะคะ ภายในกล่องก็จะมีบัตรรับประกันนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ Signo แล้วก็ที่สำคัญมีคู่มือมาให้ด้วยค่ะ นี่เลยก็จะเป็นคู่มือการใช้งานต่างๆใดๆนะคะทุกคน นี่ใครที่แบบไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะ เป็นลำโพงที่แบบอุ้ยครบครันมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถวางแยกกันได้ด้วยเอ่อถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะอ่ะอยู่กันแบบนี้เห็นไหม ก็คือเราสามารถวางแยกลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ไว้คนละฝั่งหรือว่าใครอยากได้แบบให้มันต่อกันนะคะ ก็แค่ทำให้มันเข้าล็อกนะคะปึ๊บนี่เรียบร้อย นี่นะคะมันจะมีตรงนี้กับตรงนี้ก็คือเราสามารถเอาน้องเขาแบบว่าสอดเข้ากันแบบนี้นะคะ น้องก็จะรวมร่างกันได้นั่นเองฟึบนี่เป็นไงง่ายมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็บุ๋มสังเกตเห็นที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้นะคะจะมีที่สำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงในตัวด้วยนะคะ ก็คือแบบไม่จำเป็นจะต้องไปปรับในคอม หรือว่าไม่จำเป็นต้องปรับในมือถือ ก็คือแบบอยู่หน้าลำโพงแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ตรงนี้บุ๋มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะเป็นที่เปิดปิดเสียง หรือว่าจะเป็นที่เปิดปิดไฟนะ นี่ก็คือแบบเป็นระบบสัมผัสด้วยนะคะ ไม่ธรรมดาอ่ะให้ดูแบบรอบๆกันนิดนึง อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลัง แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านล่างก็คือจะเป็นแบบที่วาง มีแบบกันลื่นให้ด้วยนะคะ ฝั่งละจุด อ่า โอเค ต่อไปนะคะนั่นเรื่องของสายเนี่ยจะมาแบบนี้ค่ะทุกคนก็คือจะเป็นหัว ยู เอส บี ฝั่งหนึ่งแล้วก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า ฝั่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เวลาต่อเข้าคอมวันนี้ก็ต่อเข้ากับรูแจ็คที่เป็นหัวสีเขียว ส่วนอันนึงก็ต่อเป็นไฟเลี้ยงอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวบุ๋มจะต้องลองเชื่อมต่อบลูทูธดูแล้วแหละว่ามันจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวบุ๋มจะมาพูดถึงสเปคของตัวหูฟังตัวนี้กันก่อนแล้วกันนะก็สำหรับสเปคนะคะที่มาในหน้ากล่องเนี่ยก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้ระบบเสียงแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Surround ด้วยนะคะ แล้วก็มี Ultra Lightweight นะคะ นอกจากนั้นแล้วก็คือมีรีโมทคอนโทรลที่บุ๋มได้ทำการรีวิวไปนะคะ แล้วก็จะมีหัว ยู เอส บี แบบ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะคะ ก็โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะในเรื่องของสเปคเนาะ นอกจากนั้นนะคะก็จะเป็นพวกไมค์พวกอะไรต่างๆนะคะ โดยไมค์เนี่ยใช้เป็นไมค์ Omnidirectional นั่นเองนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นสเปคด้านหลังกล่องก็จะมีประมาณนี้เลย นอกจากนั้นแล้วนะคะยังสามารถปรับแต่งเสียงเพิ่มเติมได้ในโปรแกรมด้วยนะคะ ก็สามารถไปโหลดกันได้ที่เว็บของ Signo เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวบุ๋มการเสียบไฟให้ทุกคนดูหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าตัวนี้เป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะทุกคนเสียบไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเห็นหรือเปล่า คือแบบ ไฟสวยมากนะคะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อคือบุ๋มไม่ได้คาดหวังกับไฟเยอะนะคะ แต่ว่าพอเห็นสีไฟแล้วก็คือ แอบเอาไว้ใช้เองดีไหมเนี่ย <laughs> นี่มันแบบมันสวยมากเลยอะ พอใส่เรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือปรับให้พอดีกับหัวของบุ๋มเองนะคะ นี่เห็นไหมไฟ สวยๆนะคะทุกคน ไม่ชอบมากเลยอะชอบความไฟสวยๆของเขานี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวลองกดรูปไฟที่อยู่บน รีโมทของเขาดูนะคะ อ่ามันก็คือแบบที่เปิดปิดไฟนะคะ เห็นไหมอ่าประมาณนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของเสียงบุ๋มก็บอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้เสียงดีมากๆ เพราะว่าเคยใช้เองมาด้วยแล้วนะคะสำหรับตัวสีดำแล้วก็ในเรื่องของไมค์เนี่ยเเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบให้ทุกคนฟังด้วยแล้วกันนะคะในช่วงท้ายคลิป แต่ว่าก่อนอื่นเลยตอนนี้บุ๋มไปพาทุกคนไปดูสเปคของเจ้าตัวลำโพงกันหน่อยดีกว่า นี่ค่ะทุกคนสำหรับลำโพงตัวนี้นะคะ ดูไฟ อาร์ จี บี สวยมากๆนะคะ ซึ่งบุ๋มเองก็เพิ่งรู้ว่าการเปลี่ยนไฟนี้ก็คือเราสามารถแตะที่ไอคอนรูปนิ้วได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะ เราดูนะหนึ่งสองสามปึ๊บ อ่ะ เห็นไหม คือการเปลี่ยนไฟมันง่ายขนาดนี้เลยค่ะทุกคน ไฟเขียวนี่มันช่างจี๊ดจ๊าดได้ใจซะเหลือเกิน เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนไปที่โหมด อาร์ จี บี แล้วกันนะ นี่ อันนี้คือที่สุดนะคะทุกคน โต๊ะเกมมิ่งของทุกคนเนี่ยต้องมีตัวนี้บุ๋มบอกเลย โอเค เดี๋ยวขอวางน้องไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคกันนิดนึงแล้วกันนะคะ จากที่บุ๋มได้เห็นมาหน้ากล่องก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะชูเรื่องมีไฟ เจ็ด โหมดนะคะ ก็คือเปลี่ยนไปเมื่อกี้แล้ว เขามีน่าจะเป็นระบบ encoder volume knob นะคะ น่าจะเป็นปุ่มตรงนี้นะคะ ที่เอาไว้เพิ่มลดเสียง แล้วก็จะมีแจ็ค สามจุดห้า มิลนะคะ ที่เอาไว้เสียบเข้ากับคอม นอกจากนั้นแล้วนะคะ สเปคโดยละเอียดเนี่ย ก็จะอยู่ด้านหลังกล่องตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยทุกคนสามารถอ่านได้เลยนะคะ ซึ่งโดยคร่าวๆก็คือตัวนี้นะคะ เป็นลำโพงขนาด สอง นิ้วหรือเปล่า <laughs> มันเขียนว่า ไอ เอ็น ซี เอช นะคะทุกคน แล้วก็ เอส เอ็น อาร์ อยู่ที่ มากกว่า สี่สิบห้า เดซิเบลนะคะ เอส เอ็น อาร์ คืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ ต่อไปนะคะก็คือน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ รวมทั้งสองอันนะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือสามารถใช้งานกับบลูทูธได้นะคะ ก็คือหมายความว่ามันครอบคลุมทั้งแท็บเล็ต iPhone iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือ Android หรือว่าเครื่อง MacBook หรือว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดาก็คือใช้งานตัวนี้ได้หมดเลยนะคะทุกคน โอเค นอกจากนั้นแล้วนะคะ บุ๋มก็เพิ่งรู้มาว่าเจ้าตัวข้างบนเนี่ยมันสามารถกดเพื่อเป็นปุ่ม power ได้ด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้น่าจะไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะทุกคนดังนั้น ถ้าจะเปิดบลูทูธก็ต้องหา power bank หรือแบบต้องเสียบไฟให้น้องเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อดูนะคะว่าจะทำได้หรือเปล่า คือบุ๋มจะเชื่อมแบบบลูทูธเลยแล้วกันนะคะ คือถ้าแบบเชื่อมกับคอมมันธรรมดาเกินไปไง ต้องเชื่อมบลูทูธเลย โดยที่วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธก็คือเราต้องกดไปหนึ่งทีนะคะ มันจะทำการเปลี่ยนโหมด
Bluetooth mode.
อ่า ตอนนี้มาที่โหมด bluetooth เป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาหา bluetooth ของน้องเลยดีกว่า นี่ค่ะทุกคนเห็นหรือเปล่ามันจะขึ้นว่า Signo เอส บี หกหนึ่งศูนย์ นะคะ ก็ให้เรากดเชื่อมต่อไปเลย อ่า ได้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า โอ้ my god เฮ้ย อย่าเพิ่งนะ เบสดีมากทุกคน คือไม่ได้เจอลำโพงแบบนี้มานานแล้วนะคะ เดี๋ยวบุ๋มขอลองแยกส่วนประกอบน้องแล้วก็ตั้งนะคะทุกคนในลักษณะนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ ตั้งไว้เลย นี่ อุ้ยเท่ ตั้งแบบนี้ก็เท่นะคะ รวมร่างกันก็เท่ไหนดูซิ
Temptation within, mistakes ignite the silence.
เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ คือหลังจากที่ฟังเสียงทดสอบเสียงมาเนี่ย บุ๋มรู้สึกค่อนข้างประทับใจกับลำโพงตัวนี้มากๆเลยนะคะทุกคน ใครที่จะหาลำโพงแบบว่าเอาไว้ตั้งไว้หน้าคอมเท่ๆเก๋ๆเนี่ย บุ๋มว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากนะคะ เพราะมันสวยด้วย แล้วก็แบบเสียงดีมากๆด้วยนะคะ อันนี้คือไม่ได้อวย นี่คือความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะเอ่อแล้วก็นอกจากนั้นแล้ว เมื่อกี้บุ๋มอาจจะไม่ได้เปิดเสียงดังมากนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนแล้วไม่อยากรบกวนข้างห้องเยอะเนาะ ฟังทดสอบเสียงแค่นั้นไปก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าเสียงดีไม่ดีเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะทำการทดสอบฟังเสียงของไมค์ของหูฟังตัวนี้ดูนะคะ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็คือเสียงที่ทุกคนได้ยินจากไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้นะคะ เสียงเป็นไงบ้างเอ่ย ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เดี๋ยวเราจะลองพากย์เสียงแบบสมมติว่าบุ๋มเปิดคลิปนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็พบกับช่อง SwiftieCraftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้ อ่า ประมาณนี้ค่ะ โอเค ก็ได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเสียงของไมค์ตัวนี้ โอเคค่ะทุกคน ต่อไปเนี่ยเราจะไปทำการทดสอบฟังเสียงของหูฟังตัวนี้ดูนะคะ โดยไมค์ที่บุ๋มจะใช้เนี่ยก็เป็นไมค์หนีบปกเสื้อตัวนี้เลยนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเสียงจะดีหรือเปล่า โอเคค่ะทุกคนสำหรับการทดสอบก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่บุ๋มได้ทำการฟังเองแล้วก็ลองเอาไมค์ตัวเนี้ยไปจ่อให้ทุกคนฟังด้วยนะคะก็ปรากฏว่าเสียงที่กินจริงๆเนี่ยค่อนข้างออกมาดีมากๆเลยนะคะมันจะเป็นเรื่องของเบสเรื่องของความนุ่มนะคะก็คือค่อนข้างโอเคในราคาประมาณนี้นะคะทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ไปหาสั่งซื้อกันได้นะคะว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada หรือว่าตามร้านค้าไอทีทั่วประเทศนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย